สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนพบกับช่อง BB and friends นะคะ ช่องของคนที่รักชัชชุอรสรุปรวมข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับชัชชุอรโมกศรีและผองเพื่อนค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินเนี่ยก็จะมาสอนการยกเลิกการสมัครแพ็กเกจของ vbtv รวมถึงสอนยกเลิกการจ่ายเงินของเราให้กับ vbtv ออกไปจากระบบด้วย อาจจะทำคลิปช้าไปนิดนึงนะคะ ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยต่ออายุอัตโนมัติไปแล้วหรือยัง ยังไงเนี่ยก็ลองเข้าไปสังเกตนะคะ เข้าไปเช็คของตัวเองดูกันอีกทีนึงนะต้องเข้าไปดูนะทุกคน เพราะว่ามันต่ออายุอัตโนมัติค่ะ เราเนี่ยอาจเสียเงินซ้ำซ้อนก็เป็นไปได้ เริ่มจากแบบที่หนึ่งกันเลยค่ะ ขั้นตอนการยกเลิกแพ็กเกจของ vbtv เริ่มจากเราเนี่ยก็เข้าระบบปกติเลยค่ะ ใส่อีเมลใส่ password นะคะ เข้าไปปกติของเราเลย ก็จะมาเจอหน้าแรกเป็นหน้านี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยกดที่รูปหัวคนบนสุดขวามือ กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็เลือกข้อความว่า Account มันก็จะขึ้นมาเป็นหน้านี้ หลังจากนั้นนะคะก็กดเข้าไปที่แอดมินวงกลมไว้ ข้อความว่า payment detail ค่ะ ซึ่งหน้านี้นะคะเขาก็จะบอกแพ็กเกจปัจจุบันของเราค่ะ อย่างของแอดมินเนี่ยก็จะเป็นรายปี เขาบอกว่าจะต่ออายุอัตโนมัตินะคะ วันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปลายปีนี้ค่ะทุกคน ก็เข้าไปนะคะ กดที่ manage แล้วก็กดเลือกต่อไปที่ unsubscribe นะคะ ที่แอดมินวงกลมไว้เลย หลังจากนั้นก็จะมาเจอหน้านี้ค่ะ เขาเนี่ยก็จะให้เรานะคะเลือกเหตุผลว่าทำไมเราถึงจะยกเลิกการสมัคร เราก็เลือกไปเลยค่ะ เหตุผลที่เรานะคะเลือก อันแรกเนี่ยก็จะเป็น poor customer support นะคะ ก็คือดูแลลูกค้าไม่ดี เราก็เลือกเลยนะคะ ทุกคนอยากให้เหตุผลอะไรก็เลือกเหตุผลที่ตัวเองเห็นสมควรเลยค่ะ อย่างบรรทัดที่สองนะคะ ข้อสองก็จะเป็นเปลี่ยนไปใช้บริการอื่นค่ะ ถัดมานะคะก็จะบอกว่าค่าสมาชิกแพงไป ต่อมาค่ะเป็นปัญหาการ stream วิดีโอนะคะ ต่อมาเลยค่ะมีเนื้อหาที่น่าสนใจไม่เพียงพอ แล้วก็หกนะคะ การบริการเนี่ยใช้งานยาก หรือว่าจะเป็นข้อเจ็ดนะคะ ข้อสุดท้ายเนื้อหาที่ฉันชอบได้สิ้นสุดนะคะ ได้จบลงแล้วค่ะ ก็เลือกเหตุผลที่ทุกคนเนี่ยจะยกเลิกการสมัครไปเลยค่ะ แล้วก็กดต่อไปที่ unsubscribe นะคะ ปุ่มเขียวๆกันต่อเลย ก็ถือว่าเป็นการยกเลิกการสมัคร vbtv เรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้ได้กับทุกช่องทางการจ่ายเงินเลยนะ ต้องไปกดยกเลิกการสมัครนะคะทุกคน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะต่ออายุอัตโนมัติ ทุกเดือนทุกสามเดือนหรือว่าทุกปี ตามแพ็กเกจที่ทุกคนเนี่ยเลือกไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ต้องไปกดยกเลิกกันนะคะทุกคน ถ้าหากว่าไม่อยากสมัครหรือว่าไม่อยากดูต่อแล้ว ส่วนอีกอันนึงนะคะ แบบที่สองที่จะสอนเนี่ยก็แถมไปด้วยก็คือการยกเลิกการจ่ายเงินให้กับ vbtv ก็คือถ้าเรายกเลิกการจ่ายเงินเนี่ยก็เป็นการไม่ต่ออายุแพ็กเกจ vbtv เช่นกันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีช่องทางให้ vbtv ตัดเงินเรา ก็คือต่ออายุ vbtv ไม่ได้เหมือนกัน ทุกคนเนี่ยอาจจะทำแค่แบบที่หนึ่งที่แอดมินสอนไปแล้วก็คือยกเลิกแพ็กเกจ vbtv หรือถ้าอยากทำยิ่งกว่านั้นนะคะ ก็มาทำแบบที่สองนี้ด้วยค่ะ นั่นก็คือยกเลิกการจ่ายเงินของเราออกจากระบบไปเลยค่ะทำทั้งสองอย่างเนี่ยแอดมินก็คิดว่าปลอดภัยแล้วก็รอบคอบดีเหมือนกันนะคะเหมือนกันนะคะทุกคนเผื่อว่าจะมีมิจฉาชีพมาหลอกกินเงินบัตรเครดิตเรา หรือว่ากินเงินช่องทางที่เราผูกไว้ ก็ยกเลิกมันไปเลยค่ะทั้งสองแบบ และสำหรับของแอดมินนะคะแอดมินเนี่ยได้ผูกบัตรเครดิตไว้ แต่ถ้าเพื่อนๆจ่ายเงินด้วยวิธีไหนก็จะขึ้นเป็นช่องทางการจ่ายเงินของเพื่อนๆนะคะ เราก็มาหน้านี้หน้าเดิมกันเลยค่ะ หน้าเมื่อกี้เลย ให้กดเลือกคำว่า edit payment info นะคะ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ค่ะ หน้านี้เนี่ยก็คือเผื่อบางคนอยากจะเปลี่ยนช่องทางการชำระเงินใหม่ อาจจะเปลี่ยนเป็นบัตรเครดิตใบใหม่ จ่ายเงินด้วย Google Pay นะคะ หรือว่าจ่ายเงินด้วย PayPal แต่ถ้าใครเนี่ยไม่อยากจ่ายเงินอะไรละ อยากลบบัตรเครดิตออกจากระบบไปเลย ก็กดตัวแดงๆนะคะ ที่บอกว่า remove your payment นะคะ method ค่ะ แล้วก็กดปุ่มแดงอีกนะคะ remove ออกไปเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว ลบการชำระเงินของเราออกจากระบบเรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะทีนี้เราก็จะลบออกไปแล้วนะคะ ใครเนี่ยจะทำแค่แบบหนึ่งลบแพ็กเกจ vbtv ที่เราสมัครนะคะ แต่ว่าอาจจะคาช่องทางการจ่ายเงินไว้ในระบบ หรือว่าใครเนี่ยอยากจะลบให้หมดเลยทางแพ็กเกจ vbtv ด้วยรวมถึงลบการชำระเงินของเราที่คาไว้ในระบบก็สามารถทำได้ตามคลิปนี้เลยค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจแล้วก็อย่าลืมไปเช็คของตัวเองกันนะ ไม่ใช่ว่าตอนนี้ตัดเงินอัตโนมัติไปแล้วหรือเปล่าเอ่ยอ๋อแล้วถ้าใครนะคะยังอยากดู วินแอลสนาม สาม อยู่ก็ค่อยไปกดยกเลิกหลังแข่งนะคะ ถ้ากดตอนนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ดูกันนะ ถ้าใครสงสัยอะไรนะคะ ก็สามารถสอบถามเพิ่มเติม แล้วก็สามารถคอมเมนต์นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้กันได้เลยค่ะ แค่นี้เนี่ยทุกคนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะ ว่า vbtv นะคะจะมาตัดเงินเราซ้ำอัตโนมัติ เพราะว่าเราเนี่ยได้ลบแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ลบการจ่ายเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์กับกับเพื่อนๆ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง BB and Friend ไว้ด้วยนะคะ และถ้าใครเนี่ยอยากจะกดนะคะ Super Thanks นะคะ หรือว่าขอบคุณให้แอดมินเนี่ยเป็นกำลังใจให้แอดมินนะคะ ก็ทำตามรูปนี้ได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็มาอัปเดตเท่านี้นะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ หากใครนะคะที่ชื่นชอบคลิปที่แอดมินทำรบกวนช่วยกันกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ